กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่กับน้ำหมี่ในช่องหน้าหมี่เช่นเคยนะจ๊ะโอเค วันนี้งบ สี่พัน บาทนะมาแบบแน่นๆไปเลยห้องจับเวลาไป คนเดียวคนเดียวไม่ต้องแบ่งใครฮะ สี่พัน ไม่ต้องไม่ต้องมีเพื่อนเสียฮะ เออก็เริ่มสัก โอ้ยคอนละสิบห้าพอ หรือจะสิบดี สิบห้าเนี่ยแหละ ไปไปสิบดีกว่าสิบดีกว่าไม่มั่นใจฮะเอ้ยมา พระราชามาเลยตัวแรกครับเออเอาเข้าอีกเอา ตัวเล็กก็ได้วะตัวใหญ่ไม่แตกตีตัวเล็กก็ได้วะ เนี่ยมันไม่แตกไม่แตกไม่แตกเหรอ ว้ายไม่ไหวครับ เฮ้ย เมื่อกี้ยังแตกดีอยู่เลยนี่แข็งแล้วซะแหละ หลอกให้กูดีใจนี่หว่า อย่าเกลือเด้ออย่าเกลือเด้อ เอ้ยพี่หมี พระราชาสวยครับสวยครับ อือระเบิดโอ้โหได้ตัวเดียว เอาจริงโอ้ตาย มันแค่แข็งเกิน ตัวนิ่มจริงมั้ยเนี่ย <laughs> ตัวนิ่มจริงวะเนี่ยพระราชาดีกว่ามา เฮ้ยอัศวินพระราชาบ้าบ้าอะไร เออ คุ้มไหม ถามว่าคุ้มไหม เอ้ย พระราชินีหน่อยไปขอตัวเดียวพอใจเลยนะอ่ะ แต่เฮ้อแต่เฮ้อกำไรกูหายแล้วเนี่ยเอ้ยมาสวยโอ้โห แหลมเลย ตัวเดียวรู้เรื่องฮะ เอาแล้วได้อีกตัวเฉยทุกคน โอ้โหขึ้นหกพันนะขึ้นหกพันเฉยพอเลยดีกว่า เอ้ ยังเอา โอเคก็ใครชอบขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้น้ำหมีด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี